ท้องฟ้าวันนี้เป็นฟ้าที่สดใส แดดยิงลำแสงลงมาลอดผ่านต้นไม้ต้นใหญ่ สะท้อนถนนจนเป็นภาพดอกไม้ ในทุกๆแห่ง ที่ฉันเดินทางไป ฉันยิ้มให้คนที่เดินอยู่ข้างทาง เขายิ้มตอบให้ฉันไม่เหมือนอย่างคนที่แค่เดิน
พอมหาลัยเราเริ่มไปเรียน ในด้านศิลปะบ้าง คือไปเรียนโรงเรียนศิลปกรรมอะไรอย่างนี้บ้าง ก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะมันน่าสนใจ แล้วก็ไปเรียนต่อก็เรียนเกี่ยวกับด้านศิลปะเนี่ยค่ะ แล้วก็เลยเริ่มซื้อหนังสือจากเมืองนอก แล้วก็ทำงานเกี่ยวกับศิลปะมาตลอด เลยซื้อหนังสือเก็บมาเรื่อยๆ หนังสือภาษาไทยเกี่ยวกับศิลปะร่วมสมัยมันมีน้อย ฉะนั้นเราก็จะสะสมเป็นพวกสูจิบัตรเป็นเป็นแคตตาล็อกเป็นหลัก จริงๆแล้วเนี่ย space คือสถานที่ต่างๆที่จะแชร์หนังสือพวกนี้หนังสือเกี่ยวกับศิลปะร่วมสมัยเนี่ยมันค่อนข้างน้อย เราก็เลยคิดว่าถ้าเราทำได้ ถ้าเราสามารถแชร์คอลเลกชันที่เรามีกับคนอื่นได้เนี่ยเราก็ควรจะทำเป็นช่องว่างบางอย่างที่มันควรมีคนที่จะเข้าไป เติมตรงนั้นนะแล้วเราทำได้เราก็เลยทำ
ความสุขที่ฉันนั้นได้เจอเสมอมาในสายตาก็เพราะว่าเพราะเธอคนที่แสนดี แสนดี
คือเราเป็นคนที่เกิดโตมากับการอ่านนะคะ เพราะฉะนั้นคือการอ่านมันเป็นทุกอย่างของเราอ่ะ มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราเราขาดไม่ได้อ่ะ แล้วมันก็เป็นสิ่งที่ ให้ความรู้ให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้เราพร้อมที่จะออกไปเจอเจอโลกเจอประสบการณ์ต่างๆ เราไม่สามารถมีหนังสือเล่มหนึ่งที่เราบอกว่ามันคือเราได้อะคือเราไม่ได้มองว่าเราเป็นหนังสือเล่มหนึ่งแต่เรามองว่าหนังสือเล่มต่างๆที่เราเคยอ่านมาเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของเราต่างหากเราเราตัวเราเนี่ยมันเหมือนแบบเป็นชิ้นส่วนต่างๆของหนังสือทุกเล่มที่เราเคยอ่านมา
ยังไม่เสื่อมคลายแม้